เคยไหมคะเวลาที่เหนื่อยมากๆ เหงื่อออกมากๆ เราไม่ได้อาบน้ำไปนอนทั้งแบบนั้นเลย ใครทนได้ถือว่าเก่งมาก ข้อคิดข้อนี้นะคะ คือตอนที่เราธุดงค์ในทุกๆวันน่ะ สี่วันสามคืนจะได้อาบน้ำสามครั้งนั่นเองนะคะ ในหลักสูตรอ่ะเขาวางเขาวางแผนมาดีมากเลยนะคะแนทว่า เหมือนกับว่าสองวันแรกเนี่ยสถานที่ที่ไปพัก คือมีน้ำตกมีน้ำเต็มที่เลยให้เราอาบ แต่ในคืนสุดท้ายค่ะ จะเป็นเป็นแก่งหินเป็นที่ที่น้ำน้ำน้อยมาก แต่ยังโชคดีนะคะ อย่างปีนัทที่ไปเนี่ยถือว่ามีน้ำให้ได้อาบอยู่คืนที่สาม คิดดูนะแบบเดินทั้งวันเลยเหงื่อออกแดดร้อน ถ้าได้อาบน้ำมันจะสดชื่นมากๆเลยใช่ไหมคะ แต่ว่าบางรุ่นเนี่ยไม่ได้อาบน้ำในคืนสุดท้าย เนี่ยแหละค่ะมันเลยทำให้ได้ข้อคิดสัจธรรมข้อหนึ่ง ซึ่งเชื่อว่าหลายๆคนก็รู้อยู่แล้ว แต่ว่าแนทอะรู้แบบลึกซึ้งมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือว่า ร่างกายเราอะค่ะ มันเป็นสิ่งรวมสิ่งปฏิกูล สิ่งเน่าเหม็นทั้งนั้นเลยนะคะทุกคน กายทวารทั้งห้าเราเนี่ยเริ่มตั้งแต่ตาก็มีขี้ตา หูก็มีขี้หู ลิ้นก็มีขี้ปากเนี้ย กายเรานะคะก็ขี้ไคลต่างๆ ลองสิคะแบบตื่นมาแล้ววันนั้นไม่แปรงฟันแค่วันเดียว โคตรเหม็นแล้วอะ คือร่างกายเราอะผลิตแต่ของเสียเป็นสิ่งรวมปฏิกูลจริงๆนะ แล้วยิ่งใจเราอะค่ะ เราสะสมขี้อะไรไว้บ้าง <laughs> ขี้โกรธ ขี้โมโห ขี้หงุดหงิด โอ้ยสารพัดขี้ เนี่ยแหละค่ะ การไปฝึกนะคะ โดยการธุดงค์สี่วันสามคืนของแนทอะ สิ่งเนี้ยรู้ซึ้งมากๆ คือร่างกายเราสุดท้ายถ้าพิจารณาให้ลึกไปกว่านั้นนะคะ จะพบเลยว่า ถ้าเรา ไม่ได้มีชีวิตอยู่เราไม่ได้ดูแลร่างกายเรา สุดท้ายเวลาเราตุยไปมันก็จะกลายเป็นแค่ซากเฉยๆ ซึ่งซากสุดท้ายแล้วก็คือพอเขาเผามันก็เหลือแค่เถ้าธุลีก็คืนกลับสู่ธรรมชาติ ไม่มีอะไรเป็นของเราเลยค่ะ ไม่มีเลยจริงๆ